ไปเดี๋ยวเข้าไป ไม่ใช่ อันนี้ร้าน เขาบอกว่าทองผาทองผาภูมิริเวอร์อยู่ข้างหน้า เราน่าจะจองริเวอร์ไว้นะ เนี่ยแหละ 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 สรุปคือไม่มีชื่อค่ะ <laughs> วันนี้ก็นอนเซหน้าเซเว่นไปแล้วกัน ทองผาภูมิ ไม่ใช่อ่ะ อ๋อ เอา เอานู่นไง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  นี่แหละ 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 เอามอเตอร์ไซค์จอดข้างนอกใช่ไหมฮะ มันจะเปียกปะล่ะ นี่แหละ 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 นอนนี้นะ คืนนี้นอนนี้นะ คืนนี้เรานอนนี้นะ มาถูกหรือเปล่า ถูกสิ มันก็น่าจะมีชื่อเดียวปะ ถ้ามาไม่ถูกก็ โอ้โห อย่างเวอร์อะ วิวเวอร์มาก นี่ทุกคนตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะครับโอ้ดูสวยมาก <laughs> เฮ้ยวิวแบบดีมากเลยนะฮะ ชื่อว่าทองผาภูมิริเวอร์นะครับ อันนี้ไปเช็คอินมาเรียบร้อยแล้วก็ได้ห้องตรงนี้อุ้ยอันนี้ห้องแบบเป็นเดี่ยวๆเลยอะ เดี๋ยวเราจะถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็ไปเลยนะ เราก็จะออกไปตลาดเลย <laughs> เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนี่เลยนะฮะในห้องเบอร์สามนะครับ ไปเข้าไปดู นี่เลยอ่ะห้องราคาเท่าไหร่อ่ะ ลืม <laughs> เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราขออนุญาตใส่ไว้ใน เราขออนุญาตใส่ไว้ใน สมุด <laughs> ใส่ไว้ในคลิปแล้วกันเนาะเราลืมอ่ะ จำไม่ได้แล้ว นี่นะครับ โอ้ ห้องเขาดีอยู่นะเนี่ย กรุณาตรวจสอบทักษิณเนี่ยมีราคา มีอะไรเงี้ยให้ดูเลยทันทีนะ นี่มีแบบไอ้กระดาษทิชชู่เหรอ ไม่ทิชชู่แบบใหญ่จังเลย ทีวีนะครับ น้ำสองขวดนะฮะ ชากาแฟนะครับ เครื่องต้ม อันนี้ปลั๊กไฟอุ้ยดีจริงมีปลั๊กไฟตรงนี้ แล้วก็คือนั่งทำงานอะไรต่างๆนานาหรือว่ามานอนเล่นตรงนี้ได้ อันนี้ก็จะมีแบบแอร์ห้องแอร์นะทุกคน ว้าวว้าวว้าว <laughs> ว้าวว้าวว้าว มีตากผ้าซักผ้าตากได้นะ <laughs> อุ้ย เออเนาะ เราขออนุญาตซักผ้าตากได้ปะเนี่ยมีโต๊ะอันนี้ของเรารกนิดนึงนะ แล้วเป็นเตียงคู่นะ มาคนเดียว มาคนเดียว ให้เตียงคู่เลย ได้ ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเราก็จะได้วางของ นี่ห้องน้ำโอ้ห้องน้ำดีอยู่นะ อ๋อห้องน้ำเขาทำเป็นโซนเป็นแบบไม้หมดเลยเนาะ เนี่ยเป็นไม้หมดเลย แล้วก็อ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็นี่โอ้ ก็โอเคอยู่ ในราคาจักบาทกับบลู เดี๋ยวขอดูก่อน คือ เราแบบไม่ได้ คุยกับเขาไง เราจองผ่านแบบ แอปพลิเคชัน ตัวแทน เนาะ มันก็จะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนขอดูก่อนเนาะทริปของฉัน ตกอยู่คืนละจักบาทล่ะ ประมาณ ประมาณ ประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยกว่าบาท ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ย ประมาณเจ็ดประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาท นี่เลย นี่อู้มีตู้เย็นด้านล่าง เขาเขาไม่ได้ใส่น้ำเอ่อเย็นไว้ให้เราหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้วผ้าขนหนู เนี่ย ประมาณนี้นะครับทุกคน เขาก็ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรนะ <laughs> ชื่อว่า <laughs> ThongPhaphum ริเวอร์ เออลืมตลอดอ่ะประมาณนี้แหละ ไปเดี๋ยวเดินทางเดี๋ยวจะออกไปอันนี้แล้วจะออกไป กิน ทุเรียน อู้สวยมาก <laughs> สวยมาก คือมันแบบว่าอยู่แบบ ในเมืองคือมีภูเขาแล้วก็เห็นบรรยากาศเลยอ่ะ มันจึ้งมากมันจึ้งใจนะทุกคนมันจึ้งใจอ่ะเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกดีกว่า